สวัสดีค่ะ ร้านยีนลีวายเชียงรายนะคะ วันนี้จะมารีวิวกางเกงเอว38นะคะ มีแบบซิปแล้วก็เป็นเป้ากระดุมนะคะ เป็นรุ่น 501 นะ มีสีดำสียีนนะคะ แล้วก็มีสีเทาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันเลยนะคะ ว่ามีสีไหนกันบ้างเนาะ เรามาดูตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นรหัส 10597 นะคะ เป็น เอว38 เป็นงาน 501 นะคะ เป็นเป้ากระดุมนะ กระดุมมี 5 เม็ดนะคะ เป็นเป้าปกตินะคะ สภาพเต็มนะคะ เป้าเต็มนะคะ ตัวนี้มาจากเม็กซิโกค่ะ เนื้อผ้าสวยนะคะ เป็นขาอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ เป็นทรงกระบอกใหญ่นะคะ ตัวที่2นะคะ จะเป็นสีดำสนิททั้งตัวเลยนะคะ ตัวนี้รหัส 10594 นะ เป็น เอว38 นะคะ เป็นรุ่น 751 นะคะ เป็นเป้าซิปนะคะ สีดำสนิททั้งตัว เป็นผ้าหนานิ่มนะคะ สวยมากเลยนะคะ ตัวนี้ยาวทั้งตัว 47.5 นะคะ ป้ายขาอยู่ที่ 8.5 ป้ายแคร์ยังอยู่นะคะ ป้ายแคร์ยังอยู่นะ ตัวนี้จะมีป้ายแคร์อันเดียวนะคะ มีใบเดียว ด้านหลังนะคะ ประเก็นยังอยู่ครบนะคะ สมบูรณ์นะคะ ตัวนี้เป็นผ้าหนานิ่มนะ สีดำมีหลายตัวเลยนะคะ กองชุดนี้ ต่อไปรหัส 10528 นะคะ เป็น เอว38 งานตรงป้ายเป็นรุ่น 505 นะ ขา 9 นิ้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นลักษณะผ้าบางนะคะ ใส่สบายนะ ผ้าไม่หนัก ด้านหลังนะคะ สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ ป้ายแคร์อยู่ครบ 3 ใบนะคะ มี 3 ใบนะคะ ด้านในสแตมป์ฉลอง 140 ปีนะคะ ตัวต่อไปนะคะ สีเทาเข้มนะ ตัวนี้รหัส 10509 นะคะ เป็น เอว38 งานตรงป้ายเป็นรุ่น 513 นะคะ ขากระบอกตรงนะคะ เป็นผ้ายืดใส่สบาย เป็นผ้าหนานิ่มนะคะ เป็นเป้าซิปนะ เนื้อผ้าสวยมากเลยนะ ใส่สบายนะ น่าจะใส่สบายมากๆตัวนี้นะ ขากระบอกตรง ต่อไปสีเข้ม รหัส 10682 นะคะ เป็น เอว38 งานตรงป้ายนะ เป็นรุ่น 550 นะคะ จะบอกว่าตัวนี้สีเข้มมากนะคะ ด้านหน้าสภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ ด้านในป้ายแคร์อยู่ครบทุกใบนะคะ สมบูรณ์นะคะ ด้านหลังประเก็นยังอยู่ครบนะคะ ไม่มีตำหนินะ ต่อไปสีดำนะคะ สีดำ เอว38 สีดำมีเยอะอยู่นะคะ ต่อไปรหัส 10694 เป็น เอว38 งานตรงป้ายเป็นรุ่น 502 นะคะ เป็นป้าย R สีดำนะคะ เป็นสีดำ ตัวนี้มีตำหนิตรง ปลายขานะคะ เป็นเหมือนคราบเนาะ อันนี้ทางร้านซักมาแล้วรอบนึงนะคะ แต่ว่าอันนี้คือน่าจะซักไม่ออกแล้วนะคะ ด้านในไม่เป็นนะ เป็นแต่ด้านนอกนะคะ คราบตัวนี้ แต่สภาพเต็มนะคะ เป้าเต็ม เป็นผ้ายืดนะคะ ต่อไปสีดำนะคะ รหัส 11319 เป็น เอว38 นะคะ เป็นรุ่น 513 เป็นปะเก็นดำนะคะ ป้าย R ตัวนี้ผ้าลักษณะผ้าบางนะคะ จะเป็นเป้าซิปนะคะ ทรงสวยนะ ใส่สบาย ด้านหลังนะคะ ด้านหลังสภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ ตัวนี้รหัส 11339 นะ เป็น เอว38 งานตรงป้าย เป็นรุ่น 511 ปะเก็นดำนะคะ สีดำสนิททั้งตัวเลยนะ เป็นผ้ายืดประมาณ 2-3% ใส่สบายนะคะ ใส่สบายแน่นอนนะคะ ตัวนี้ขากระบอกเล็กค่ะ สีดำสนิททั้งตัวสวยนะ ไม่มีตำหนิด้วย ต่อไปตัวนี้เป็นรหัส 11340 นะคะ เป็น เอว38 นะคะ เป็นรุ่น 520 นะคะ เป็นป้ายหนัง ปะเก็นดำ สีดำสนิททั้งตัวนะคะ จะมีตามดตรงขวามือนะคะ ตัวนี้นิดหน่อยนะคะ มีจุดเดียวนะคะ ตำหนิคือตำนานนะคะ ด้านหลังสภาพเต็มนะคะ เป้าเต็มนะ ไม่ขาดไม่ปาดนะคะ เดียวตามมดนะ ต่อไปเรามาดูสียีนกันบ้างนะคะ ตัวนี้เป็นรหัส 10951 เป็น เอว38 งานตรงป้ายรุ่น 501 ขากระบอกตรงยาวทั้งตัว 40 นะคะ เป็นผ้าหนานิ่มแต่ทรายนะคะ รางรถไฟสวยมากเลยนะ สวยมากตัวเนี้ย ตะเข็บด้านในเนาะ โอ้ตะเข็บด้านในก็อย่างสวยเลยนะ สภาพเต็มนะคะ เป็นรุ่น 501 นะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ เป็นผ้าหนานิ่มแต่ทราย ต่อไปงานสียีนนะ ตัวนี้รหัส 10989 นะ เป็น เอว38 งานตรงป้ายเป็นรุ่น 501 เป็นป้าย R นะคะ ผ้าหนานิ่มแต่ทรายนะ ยาวทั้งตัว 45.5 ขาอยู่ที่ 8.8 นะคะ สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าหนาแน่นนะคะ ตัวนี้โคลอมเบียนะคะ Made in Colombia นะคะ ป้ายแคร์ด้านในมีอีกเปล่า ด้านในก็มีอีกอันนึงนะคะ ป้ายแคร์ นี่นะคะ มี2ใบนะ ด้านในสแตมป์กระเป๋าประวัติความเป็นมาของรีวายนะคะ ตัวต่อไปนะคะ งานซิป ตัวนี้เป็นรหัส 10831 นะคะ เป็น เอว38 นะคะ ขากระบอกตรง ยาวทั้งตัว 42.5 ด้านหน้าสภาพเต็มนะคะ เป็นผ้ายืดใส่สบายนะคะ สภาพเต็มเป้าเต็มด้านในป้ายแคร์อยู่ครบทุกใบนะคะ 3 ใบนะ ด้านในสแตมป์กระเป๋าฉลอง 140 ปีนะคะ ด้านหลังสภาพเต็มนะคะ เป้าเต็มเป้าเต็มนะ ไม่มีตำหนิใดๆ ตัวต่อไปเรามาดูสีดำกันนะคะ สลับกันนะ ตัวนี้รหัส 10850 นะคะ เป็น เอว38 นะ ป้ายอยู่ที่ 40 นะ วัดจริงได้ 38 นะคะพี่ ตัวนี้เป็นรุ่น 501 ขากระบอกตรงยาวทั้งตัว 40 นะ สวยนะ ตัวนี้ขอแนะนำเลยสวย สีดำแตะทรายนะ ด้านหลังนะคะ สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ ใส่แล้วหล่อเลยตัวเนี้ย ต่อไปรหัส 10715 นะคะ เป็น เอว38 นะคะ เป็นรุ่น 504 เป็นป้าย R นะ ยาวทั้งตัว 43 ขา 8.5 นะ ด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็นผ้าไม่ยืดเลยนะคะ จะเป็นผ้าปกติทั่วไปด้านหน้านะ ด้านหน้าสภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ ผ้าลักษณะผ้าบางนะคะ ด้านหลัง สภาพเต็ม ประเก็นดำนะคะ ป้ายแคร์อยู่ครบเลยทุกใบเลย ด้านในสแตมป์นะคะ ฉลอง 135 ปีนะ ใครอยากจะได้รีไวที่มีสแตมป์กระเป๋าด้านในฉลอง 135 หรือว่า 4 540 ทักเข้ามาได้นะ มีไม่เยอะนะ ต่อไปรหัส 10763 นะคะ เป็น เอว38 งานตรงป้าย เป็นรุ่น 514 ขากระบอกตรงยาวทั้งตัว 40 นะ เป็นผ้ายืดนะคะ ใส่สบายนะคะ เป็นผ้ายืด ด้านหน้าจะเป็นเฟดแบบนี้นะคะ ด้านในนะคะ ด้านในกระเป๋าป้ายแคร์อยู่ครบทุกใบเลยนะ ตัวนี้ก็ฉลอง 145 นะคะ ฉลอง 145 ปี ด้านหลังนะคะ สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ ตัวนี้ขากระบอกตรงนะขาทรงมาตรฐาน ตัวต่อไปนะสีดำนะคะ ตัวนี้รหัส 10805 เป็น เอว38 งานตรงป้ายเป็นรุ่น 541 ประเก็นดำนะคะ ขาอยู่ที่ 8.1 นะคะ ยาวทั้งตัว 43.5 ด้านหน้านะคะ สภาพเต็ม เป้าเต็มนะคะ เป้าเต็ม ด้านหลังสภาพเต็มเป้าเต็มนะ สีดำสนิททั้งตัวนะคะ ตัวนี้สะโพกใหญ่หน่อยนะ แต่ไม่ใหญ่มากนะ ตัวนี้รหัส 10822 นะคะ เป็น เอว38 งานตรงป้ายเป็นรุ่น 514 ยาวทั้งตัว 40.8 ค่ะ อยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าสภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ ด้านหลังก็สภาพเต็มทรงสวยนะคะ หู มีทุกอันนะคะป้ายแคร์อยู่ครบทุกใบตัวนี้มาจากเม็กซิโกนะสแตมป์กระเป๋าด้านในด้วยตัวนี้ฉลอง135 ปีนะคะสียินนะต่อไปรหัส11005นะเป็นเอว38งานตรงป้ายเป็นรุ่น501นะคะขา9นิ้วยาวทั้งตัว45นะคะด้านหน้าสภาพเต็มเป้าเต็มนะคะเป็นกระดุมนะเป็นรุ่น501นะคะตัวนี้มีป้ายแคร์ไหมอ๋อป้ายแคร์จะอยู่ด้านในนะป้ายแคร์อยู่ด้านในนะคะตัวนี้จะเป็นป้ายแคร์แบบนี้นะด้านบนตัวนี้อีกใบหนึ่งนะ มีตำหนิจุดเนินนะคะตรงด้านหลังนะหูขาดนะคะอันเดียวนะคะหูมันขาดอันเดียวนะตัวต่อไปนะคะตัวต่อไป ตัวนี้รหัส11008นะคะเป็นเอว38งานตรงป้ายรุ่น501ยาวทั้งตัว41ขา 8.2 นะคะเป็นผ้าหนานิ่มแต่ทรายนะรางรถไฟสวยมากเลยตัวนี้นะคะให้ดูรางชัดๆสวยมากหาได้ที่ไหนบ้างสวยมาก ด้านหลังนะคะ ทรงสวยด้วยนะทรงสวยมาก ไม่มีตำหนิใดๆนะคะต่อไปตัวนี้เป็นผ้ายืดนะคะรหัส11012นะคะเป็นเอว38งานตรงป้ายเป็นรุ่น514ยาวทั้งตัว43ขาอยู่ที่ 7.7 นะคะเป็นผ้ายืดทั้งตัวเลยนะคะเนี่ยอันนี้คือยืดทั้งตัวเลยใส่สบายมากนะคะยืดทั้งตัวเลยนะคะด้านในสแตมป์กระเป๋าฉลอง145 ปี ป้ายแคร์เหลือใบเดียวนะคะนอกนั้นขาดไป2ใบนะคะด้านหลังสภาพเต็มเป้าเต็มนะคะประเก็นอยู่ครบนะคะต่อไปรหัส11051เอว38นะคะงานตรงป้ายหรือเปล่าขอดูอ๋อเป็นงานตรงป้ายนะคะเอว38งานตรงป้ายรุ่น541นะคะเป็นผ้าลักษณะผ้าบางนะคะไม่ยืดนะคะด้านหลังนะคะสีดำสนิททั้งตัวเลยนะคะสภาพเต็มเป้าเต็มนะยาวทั้งตัว 46.5 ขา 7.7 นะคะ ต่อไปสีดำนะคะรหัส11077นะคะเป็นเอว38นะคะ เป็นรุ่น560เป็นป้าย R ยาวทั้งตัว 50.5 นะขากระบอกตรงนะคะด้านหน้าสภาพเต็มมากเป้าซิปนะคะตัวนี้เป็นงานเป้าซิปเนาะสีดำสนิททั้งตัวเลยป้ายแคร์อยู่ตรงนี้นะคะ เม็กซิโกนะตัวนี้ด้านในโอ้โหด้านในสภาพเต็มมากด้านนอกก็สภาพเต็มเหมือนกันนะยาวทั้งตัว50นะอันนี้ลูกค้าสามารถเอาไป ถ้าความยาวลูกค้าสามารถเอาไปตัดขาเองได้เลยนะ สามารถไปแก้ไขเองได้นะคะ ความยาวเนาะเรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นรหัส 11102 นะคะ เป็น เอว38 งานตรงป้าย เป็นรุ่น 501 ยาวทั้งตัว 41 ขา 8.5 นะคะ ตัวนี้ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าสภาพเต็มนะคะ เป้าเต็มนะ ตัวนี้จะมีสกิด เซอร์นิดหน่อยนะคะ นอกนั้นก็โอเคนะ สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ ด้านหลังนะ ทรงสวยนะ เป็นรุ่น 501 นะคะ สีดำนะ เป็นสีดำแตะทรายนะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นรหัส 11103 นะคะ เป็น เอว38 งานตรงป้าย เป็นรุ่น 505 นะคะ ยาวทั้งตัว 44 ขา 9 นิ้วนะคะ เป็นผ้าหนานิ่มแตะทรายนะคะ ด้านหน้านะคะ สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ เป็นเป้าซิปนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็สภาพเต็มนะ ไม่ขาดไม่ปะนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ เป็นผ้าหนาแน่นนะคะ ต่อไปสีบลูยีนนะคะ รหัส 11127 นะคะ เป็น เอว38 งานตรงป้าย เป็นรุ่น 501 นะคะ ยาวทั้งตัว 44.5 ขาอยู่ที่ 8.5 นะคะ เป็นผ้าหนานิ่มแตกทรายนะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้าสภาพเต็มเป้าเต็มนะ ข้างในมีสแตมป์กระเป๋านะ ประวัติความเป็นมานะคะ ตัวนี้ ด้านในกระเป๋า ด้านในนะคะ ป้ายแคร์อยู่ครบนะคะ สภาพเต็มนะคะ เป้าเต็ม ตะเข็บด้านในนี่ตัวนี้เป็นตะเข็บคู่นะคะ ตะเข็บคู่ส่วนใหญ่จะเป็นรุ่น 501 นะคะ ต่อไป ตัวนี้รหัส 11134 นะคะ เป็น เอว38 งานตรงป้าย เป็นรุ่น 501 ยาวทั้งตัว 40.5 ขากระบอกใหญ่นะคะ ด้านหน้าสภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ ด้านในป้ายแคร์อยู่ครบนะคะ ตัวนี้จะเป็นป้ายแคร์แบบนี้นะคะ ป้ายแคร์มีหลายแบบนะคะ ไม่ได้มีแบบเดียวนะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังสภาพเต็มนะคะ สูง 170 นะ ใส่ได้สบายๆ ตัวต่อไปสีดำนะคะ ตัวนี้รหัส 11220 นะ ป้ายอยู่ที่ 36 วัดจริงได้ 38 นะคะ เป็นรุ่น 569 นะ ยาวทั้งตัว 42.5 ขา 9 นิ้วนะคะ สีดำสนิททั้งตัวลักษณะผ้าบานนะคะ สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ เป็น ประเก็นดำนะ ด้านในป้ายแคร์อยู่ครบนะคะ 3 ใบ ด้านในสแตมป์กระเป๋าฉลอง145 ปีนะคะ ตัวต่อไปรหัส11223นะป้ายอยู่ที่36วัดจริงได้38นะคะรุ่น501นะยาวทั้งตัว43ขา 8.8 ค่ะลักษณะผ้าไม่ยืดนะคะ ด้านหน้าสภาพเต็มเป้าเต็มนะคะด้านหลังก็สภาพเต็มนะคะเป้าเต็มไม่มีตำหนินะคะด้านในตัวนี้ป้ายแคร์เหลือแค่ตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะป้ายแคร์3ใบอ่ะปกติมันจะมี3ใบตัวนี้เนาะมันหายไปนะมันขาดไปแล้วนะคะเหลือใบนี้ กับใบนี้นะคะ เรามาดูตัวต่อไปกันเลยนะคะตัวนี้เป็นรหัส11264นะป้ายอยู่ที่36วัดจริงได้38นะคะเป็นรุ่น522นะคะยาวทำตัว 40.7 ปลายขา 7.5 นะคะเป็นผ้ายืดป้ายหนังนะคะ ด้านหน้าสภาพแบบนี้นะคะเป็นเป้าซิปนะใครชอบแบบนี้ก็ติดต่อมาได้นะด้านหลังนะคะเป็นผ้ายืดใส่สบายลักษณะผ้า ไม่หนามากไม่บางมากนะคะตัวนี้ขาจะเล็กนะ เป็นทรงเข้ารูปนะต่อไปสีดำงานสีดำรหัส11274เป็น L38 นะคะเป็นรุ่น5569นะ ยาวทั้งตัว40ปลายขาอยู่ที่ 8.7 นะคะตัวนี้ผ้ายืดประมาณ 1-2% นะคะด้านหน้าไม่มีตำหนินะคะสภาพเต็มนะเป็นเป้าซิปด้านในฉลอง140 ปีนะป้ายแคร์อยู่ครบทุกใบเลยนะคะด้านหลังก็สภาพเต็มนะคะตัวต่อไป รหัส11290นะคะเป็น L38 งานตรงป้ายรุ่น501นะคะยาวทั้งตัว 45.5 ปลายขาอยู่ที่9นะคะ เป็นผ้าหนานิ่มแตดทรายนะคะรางรถไฟชัดสวยนะคะด้านในนะคะด้านในมีป้ายแคร์นะคะนี่ตัวนี้มาจากเฮลตินะคะหน้าด้านหลังสภาพเต็มเป้าเต็มนะคะต่อไปสีดำนะคะรหัส11311นะคะเป็น L38 งานตรงป้ายนะเป็นรุ่น511รุ่น511นี่คือลูกค้าถามหากันเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ว่าเมื่อไหร่จะมีเนี่ยเนาะ มันมีน้อยนะคะรุ่น511เนาะแต่ทรงสวยนะสีดำสนิททั้งตัวเลยนะคะตัวนี้เป็นป้ายหนังด้วย ด้านหน้านะคะยาวทั้งตัว45ปลายขาอยู่ที่ 7.6 นะคะด้านหน้าสภาพเต็มมากนะคะสวยมากนะคะตัวนี้ด้านหลังสภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ เป็นประเก็นดำนะเป็นประเก็นดำตัวนี้สแตมป์กระเป๋าด้านในฉลอง140 ปีป้ายแคร์อยู่ครบนะคะป้ายแคร์อยู่ครบทุกใบนะคะเรามาดูตัวสุดท้ายกันนะคะตัวสุดท้ายรหัส11001นะเป็น L38 เป็นงานตรงป้ายรุ่น505 ยาวทั้งตัว 43.5 ขา 9 นิ้วนะคะ เป็นผ้าหนานิ่มแต่ไซส์นะคะ ตัวนี้ด้านในป้ายแคร์อยู่ครบนะคะ นี่ตัวนี้ของเม็กซิโกนะ ตัวนี้จะเป็นตะเข็บเดี่ยวนะคะ เป็นเป้าซิปนะ เป็นรุ่น 505 สภาพเต็มเป้าเต็มด้านหลังนะคะ สภาพเต็มเป้าเต็มนะคะ โอเคนะคะ ชุดนี้ก็รีวิวไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าแต่ละตัวเนื้อผ้าแบบไหนเป็นรุ่นอะไรนะคะ มีสีดำสียีนเป็นผ้ายืดก็มีนะคะ แบบเป็นผ้าแตะทรายก็มีแล้วแต่คนชอบนะคะ ก็สำหรับรหัสที่รีวิวไปในวันนี้ใครสนใจตัวไหนหรือว่าอยากดูรายละเอียดรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ สามารถติดต่อมาเบอร์นี้ได้เลย หรือแอดไลน์เข้ามาสอบถามได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมีต่อ EP ที่ 3 นะคะ จะเป็นเอว38เหมือนกันนะคะ จะเป็นรอบสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ